โอเคครับเกมนี้คือเกม Warframe นะฮะก็ ถามว่ามาทำไมมาวิ่ง
อุ้ย เป็นสี
มา แล้วก็วิ่งเลยดีกว่า
ไม่รู้กูไปแล้ว
เฮ้ยไม่กระตุกไม่กระตุกไม่กระตุกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปกว่านั้นไปกว่านั้น เราจะไม่ฆ่ามอนเอาของนะฮะแต่เราจะวิ่งอย่างเดียวฮะ
บนล่าง บนเหรอ
ข้างบนเจ๊
ไปแล
ไป้แล้วไปแล้วไม่มีการไม่
วไปแล้ว ความแหลกของฉันมาแล้วความ
จะบอกว่าเป็นการ cast เกมที่ไม่มีการแนะนำตัวอะไรทั้งสิ้นนะฮะวิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียว
ไม่ต้องแนะนำตัวไม่แนะนำตัวใครเป็นใครวิ่งอย่างเดียวตอนนี้
ไม่มีไม่อะไรไม่ได้อะไรเลยเราวิ่งอย่างเดียว
ตกท่อ เกือบตกท่อเมื่อกี้
วิ่ง วิ่ง
ดึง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 
โอ้ยแม่งโคตรเยอะอะ
ดึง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 
ค่ะ
ดึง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 ไปแล้ว
ที่ไม่ทันการเลย
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเมื่อดิทางไหนวะซ้ายขวาซ้ายขวาปิดทาง
โอ๊ยปวดนิ้ว
เจ้าแม่งใจร้ายมาก
โอ้ยโอ้ยแขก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 
นิ้วสั้นนะเนี่ย
อ้าวครับ
ตั้งตัวรอให้เอาไปแล้วทำอะไรกันแล้ว
พัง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 มัน พัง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  มาทางไหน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 พัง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 แล้วพังแล้ว
มันยังไงเรา
ไปวิ่ง
กลับบ้านกลับบ้านนอนกลับบ้านนอน อาจารย์ วิ่งดิวิ่ง วิ่งไม่ออก ไปแล้ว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 ว้าวติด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 ไปด้วย
โอ้ยโคตรเยอะ
ว้าไม่ถึง
ไปแล้วบ๊ายบายชาวโลกเราจะพบกันใหม่ชาติหน้าที่ต้องการ
เอาใหม่ ว้าวไม่ถึงรอบสอง ว้าว
เดี๋ยว
เอาใหม่ ลืมดูไม่มีคนไปแล้ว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 ด้วยไปตัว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  ถึงแล้วเหรอเฮ้ย
ไม่เห็นนะ
ถึงแล้ว ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วจะถึงแล้วข้างหน้าข้างหน้า
เนี่ยวะ
ดูเอาวิ่งไม่ออก
ต้องขึ้นลิฟต์นะคะเป็นคนดี
ไม่เอาเราจะรอข้างเอาเราเป็นโจรใต้
ถึงแล้วฮะจบแล้ว
สุขวังอันไกลโพ้น
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอ้ยโดนกระทืบ
นี่เดี๋ยวมีตัววิ่งมาดูเดี๋ยวไม่รู้
ไม่ใช่ไง
วิ่งวนวน เอาหมุนติ้วติ้วติ้ว
ทำอย่างนั้น น่ารักอ่ะ
เงาเงาเงาหยุดแล้วหยุดแล้วแล้วยิงยิงแล้วหนึ่ง
น่ารักอ่ะ
ยืนมองแปงแปงแปง
หมาอะไรน่ารักจัง
ไม่ไหนกันวะ
เฮ้ยมีนั่นอีกตัวหนึ่ง
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
สวัสดี มึงจะไปแอบทำไมเนี่ย
ความรู้สึกแบบมันหลงทางไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวปลาไม่โดนหรือเปล่า ว่างอ่ะ
เกมไวมากอะ อ้าวปาปีลงไปมันก็ไม่ cooldown เลย cooldown ก็
คือดาวต่อนั่นเลย7 เดือนอ่ะ กลับมาก็ได้อ่ะ 2 1ปับ
จบเร็วแท้
โอเคขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ <laughs> ไวเชี่ย ไวเชี่ยเลย
จริงกันเลยแบบว่าเออ
ใครมาดูประมาณว่าอ่ำ <laughs> โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
ตายชัวร์
ครับผมต่อกับโหมดเซอร์รอบครับกับเมื่อกี้ที่ฮาไปแล้วจบไวแล้วเกินโอเค เสียดายเวลาใหม่มาต่อเลย
อันนี้ไม่ไวหรอกมันมีเวลา
โอ้ยไม่ไหวหรอกดูไหมจะดูบ้าง
แต่ นะ
<laughs> ดูเปล่า
<laughs>
แล้วใจฮือๆทำไม มาแล้วนำทีมโดย
ขำไง
ไอเหมียวโลกิหมอบ ที่เหลือมาแล้วปาดขาหักไปหนึ่งคน
พี่หลินแย่งอยู่ข้างหน้า
Keep the enemy busy while
เฉยเลย
ไปเลยเอาชิบผิด
ขโมยซีน
raise
ทางเดี๋ยว
supplies. Ready?
เดี๋ยวนะไปไหน
จะมีทางอะไรที่ไม่รู้ อ้าวทางนู้นเอื้อ อ้าวเจ๊ยิงอะไรเจ๊
อ้าวอยู่ข้างนอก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 เอ้ยโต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 
อ้าวข้างนอกกันนะ
ไหนก็จะเร็วแล้วเก็บของก่อน
หมดตาเร็วไหมมันเก็บของไหม ไม่ค่อย drop energy เลย
โอ้ย
ไหวไหมเจ๊
ตัวลงมาทางไหนอ๋อเปิดนี่ก่อนใช่ป่ะโอเคเปิดดิเปิด
ไหวไหว
เงียบดมตูดไหมลูก
ไอ้ใครบางข้างวะ
ตัวลงแฮกกันเลยยังเนี่ย
อ่าให้เถอะ
อ้าว
แม่งมาวิ่งชนชนแหลกที่เป๋ง
กามโทษ
เร็วๆสิ เร็วๆสิ ไปกัน
Life support has been cut off.
ไปกัน
They're trying to choke you out.
ไปทางไหน วะทางไหนเอ่ยทาง ไหนเอ่ย
Hold on. I'm sending auxiliary life support.
ทางไหน เอ่ยทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ย
อย่าช้าถ้าช้าเลยจะสนแล้วนะตอนนี้ก็สนแล้วเนี่ย
Heavy robotic signature detected.
จะ
ไปแล้วนะ
Lock and load.
ไปหาสาวนะสาวโลกหวัดดีนะทุกคนโอเคหวัดดีโอ้เย่
มันไม่รอรีรอยเลยรอด้วยเออตึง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 
เราเจอเสาแล้ว
The first life support capsule has arrived. Activated. Life support has been replenished.
ไม่ตาย
อะไรล่วงไกลๆไม่ล่วงไกลจ้ะ
Fallen enemies will drop crucial life support. Be on the lookout.
อืม อืม
ไม่ถึงจ้าง
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
น่าจะยากเลย ต้องการ energy ด่วน
Energy จ๋า Energy Energy Energy
เลย
โง่มาก
เป็นไง energy
ไหน ไหน
คุณนายแล้วกันไม่ไหวแล้ว
ข้างหน้า
Tenno, prepare for life support.
ไปละ ไปละโชคดีทุกคน
ฮะ ท่านว่าอะไรนะ โอ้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  โอ้ ปีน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 
อยู่ใกล้กันจะตาย
ไม่ก็ถึกเลยอ่ะ
อือฮึ
I've delivered another life support capsule.
ปลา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 
That should keep you going for a while.
Energy หมดอีกแล้ว
ปลาอย่างเดียวอะไรไม่รู้ปลาอย่างเดียวละ เจ็บ
ถ้ามีธนูไม่ทันกินแฮะอ๋อคุณนายกัน
โอ้ย จุกจุกจุก เจ็บเจ็บจุกจุกจุกเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ย
Energy
มันจะเล่นเล่นเล่นไอ้
แม่งเยอะว่ะ
มาแม่ง ไม่เชียร์ธรรมดาละโคตรเยอะโอ้ย
<laughs>
ไม่มี energy รู้สึกหมด
โอ้ย
ปลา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 
แรง
energy energy energy
ไม่มี กำลังจะหายใจ โอ้ติดกองนะ โอ้ยบังประตู
โหเยอะแยะ
ตรงไหนคนเนี้ย
มาเยอะมาเยอะ มาเยอะ
Get ready for a capsule.
ฟังแล้วทัน แต่ยังเปิดไม่ได้
อย่ามาเยอะเลยไหม
ความแหลก ความแหลกก็ไม่ถึง
โอ้ยปลาปลาติดตัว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 ละ
โว้อยากวิ่งจัง
มันขัดใจกันนั้นเลย
Arrived.
แบบวิ่งแล้วมันสนุกมันกระตุกแล้วมันแหลกแล้วมันสะใจ
Life support has been replenished.
โอ้ย
รู้สึกจอฟ้าชั่วขณะ
เยอะ
ฟ้าที่ดูดีโอ้
โอ้ อืม ไม่ตายกันได้ไหม
อีกอันนึงรู้สึกว่าจะอยู่ไกลหรือเปล่าโดยหลักแล้วหาจะอยู่ใกล้ไกล
ไกลไกลไม่รู้อ้ายอย่าบัง
ที่ วุ่นวายจุง เชียง ออกคนออกไปแล้วไปไหนกันนะ
มาหาเก็บไอ้นี่แหละไอ้นั่นแหละ
เอเนจี นึกว่ามาหลบภัย
อืม โอ้ slow motion แล้ว กัน
For life support.
โอ้
วิ่งละเดี๋ยววิ่งละเดี๋ยวไปละโชคดีนะทุกคน อ้าว ตัวอะไรมันนำหน้ามา
ไม่รู้ไปแล้ว
โอ้ย
เอาบัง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 ไอ้มอนบังเอ้ยบังมอน บัง
I've delivered another life support capsule.
ไม่ เออเออเออ
Tenno, extraction is ready.
อ่า
Our operative is making progress. This will help our cause. Life support activated.
อืมได้เวลาโกยเหมียว
หืม
Got robots inbound.
โกยได้แล้ว
ไปแล้ว งำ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 รอเหมียวด้วย
ตีตีตีแกตีแกตี
นิ้วสั้นที่กดลำบากจังเหมียวใช้นิ้วโป้งกดไอ้นี่เอานะเนี่ย
ถึงแล้ว
ปรับปีเหมียวใช้นิ้วโป้งกดเอาเนี่ย
อืมไกลเนาะ
อืม โอ๊ยติดติดติดหินติดหินติดหิน ติดหิน
เมื่อกี้เขาติดมอนแบบติดหิน
ไม่ได้ติดหินกองตรงนั้นอะนะตรงนั้นอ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 ะ
ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงเอา
ระวังถึงขึ้นมาแล้วจะกลับมายังไง
เออ
รู้สึกมีใครขึ้นหลัง เรามี3 คนแล้วนะเนี่ยมันต้องการ3 คนเนี่ยมี3 คนแล้วเนี่ย เนี่ยมี3แล้วเนี่ย ได้ดินหายไปอีกแล้ว
เจ๊มันตีมันอยู่ข้างนอกน่ะ
เจ๊บอกเจ๊ยังวิ่งไม่ถึงไหนเลย
ไม่เจ๊กัดตีมันเรื่อยๆไงก็เห็นว่าเธอวิ่งไปแล้วก็เลยเออ
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ เจ๊บอกหาที่หลบภัยไว้
เลยเก็บ energy อยู่
โอเคจบแล้วถึงจะไม่ไวเท่าเมื่อกี้แต่แม่งก็ไวดีสวัสดีครับ โอเคต่อกับโมดิเฟนครับผม
321บ้าเลยยังไม่เข้าหน้าจอเลย321
ใครทายไปเถอะ
เอเน็ตไว
มิชินอนดีๆนะจ๊ะเก็บของก่อนนะไม่รู้มิชิ
อ่าเคลี้ยง อารมณ์มาแล้ว
ไป survey ก่อนแบบนี้ไม่เคยเจอ
ตัวใครสั่นแต่ซ้ายขวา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 แต่โอ้โห
มันกระตุกนะ
หัวห้องไม่เห็นหรอก เดี๋ยวเราปกติอย่างเดียว
หัวห้องเคยเห็นอะไรด้วย
Until reinforcements arrive.
เลเซอร์หัวห้องยังไม่เห็นเลเซอร์เลย หัวห้องเห็นอะไรมั่ง เลเซอร์หัวห้องยังวิ่งผ่านชิวๆเลย
เห็นเห็น
เห็นนะเห็นแต่ รู้สึกอะไรบ้างไหมล่ะ
รู้สึกกระตุก
ไม่ เดินธรรมดาได้เลย
เออ
ไม่ได้กินไป
หัวห้องหัวห้องลงมาเหมือนโปอะวิ่งผ่านเฉยๆเลย
ไม่รู้ว่าไอ้แค่มันมีการหรือเปล่าว่า
อย่าลืมตอนเขาเป็นหัวห้องเขาก็โดดง่ายๆเลยเขาไม่โดนเลย
หรอ
อืม
เออถ่ายดีถ่ายเลือดไปเลยดิเลือดเจแม่งน่ารักมาก90
นี่ไง <laughs> ดูนะครับดูเขาแนะนำว่าให้เน้นที่เกาะนะครับนี่ดูนะครับนี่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  เกาะอย่างเยอะกว่าผมไม่คิดดูแล้วกัน
เกาะอย่างเยอะ
เดี๋ยวเหมียวไม่ได้พูดนะ
แมวแถวนี้แหละ
จำได้ว่าเหมียวพูดว่าให้เน้นเกาะเยอะ
เยอะจริงๆนี่ไงนี่ไงสิทธิ์ที่ร้านครูนี่ไงอย่างเยอะ
วันนี้เจ๊ประชดเลยใช่ไหม
เยอะกว่าครูอีกเนี่ย
แลดูประชดมากแบบคือแบบ
ที่นี่ที่แล้วข้างล่างคืออะไรข้างล่างคืออะไรเอ๊ะ
ๆคือหลังจากอัพแรงแล้วก็เลยไม่ได้แบบว่านะไม่ได้ถอยกันออกถ้าถอยออกก็คงเลือดเท่ากันอ่ะ
ดึง ถ้าเราใส่กลับไม่ได้ใช่ไหม
อืมแต่กลับไม่ได้เพราะว่ามันเวลเต็มแล้วไง
เพราะว่า หมดมันหายด้วย ย่า สวัสดี แต่แดมแตมแตม
อ้าว
ย่า
สไลด์โดนเงียบ
เอาโจ
อยากให้มันเป็นสัตว์จัง อยากให้มันเป็นสัตว์จังอยากให้ ไม่เป็นแล้ว
มันเป็นกะฮาละ
โอ้โหจะไหวกันไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
ข้างบนมาไปเที่ยวมา
โอ้โหโอ้โหเอาเป็นสาย
สายไม่ว่าเจ๊ดึงทีนี่มอนลอยมอนบินได้เนี่ย
คือจะบอกว่าตรงไหนตีไม่ตีนะตีตัวเดียวกันเนี่ย
มันทำไมอย่างนี้เลยแม่ง
โลกี นายมี skill ดีๆบ้างได้ไหม
นี่ไงดีที่สุดของโลกิ
โลกีจะตัวดีที่สุดก็ตัวรอดนี่แหละ ไอ้54มัน
เฮ้ย ปลดอาวุธ
ใช้ได้เฉพาะพวก
ปลดอาวุธหุ่นยนต์ได้ปะล่ะ
นะ
ปลดอาวุธหุ่นยนต์ได้ไหม
เออเคยลองทำมันก็แค่อะไรหุ่นยนต์เอาหน้าจิกเหรอ
<laughs> เดี๋ยวนะหุ่นยนต์หรือไก่
ก็เหมือนไก่เหรอ
โอ้ตายตายตายจะตายแล้วตายแล้ว
ก่อนจะตายอ่ะคอจะพังแล้ว
ซุ่มแป๊บ
อย่าไปตีกันไกลนะสิ ไม่รอดแน่เลยไม่รอดแล้วมันเยอะขนาดนี้
จะบอกว่า wave อะไรนะ wave 5พอ
อย่าว่าแต่ wave 5เลย
เหนื่อย
wave 1ดู wave 1ดูเลือดมันลดดูเขาเลือด
wave หนึ่ง wave หนึ่ง wave หนึ่ง เออคู่ในก็ได้แม่ง จะปั๊ม
บอกว่า
เอาเฮ้ยบอก
ดีพอย
คู่ในบอกว่าคู่ในบอกว่าคู่ในจะเอาคู่ใน
ดีพอยเหนียวแบบ นะ
ไอ้ข้างบนนั่นน่ะไอ้ข้างบนนั่นน่ะเอามาลงมาดิ เฮ้ยมึงลงมาไปยืนสายตัวข้างบนลงมาลงมาดิ
อ้าว
คือให้ยิงครับไม่ได้ให้สอยไม่ได้ให้ขึ้นไปฟันมันครับ
ไม่มีมาหน้าเลยว่ะ
โอ้อะไรยิง
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไปละไอ้สัส
ไปแล้ว
โอ้ยอะไรวะคืนเซ็ง เอา ไอ้ช้า
โอ้ยอะไรวิ่งสวนตูดเหนียวไป
ตาย โอ้ตาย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 
เหนียวก็เล่นมั่วๆมากอะเริ่มมีคนเข้ามา
โอ้ตายตาย เฮ้ยล้ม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 
โอ้ เป็นโหดโคตร
คนเข้ามานี่ใครไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่าช่วยหน่อยได้ไหม
โอ้ไม่น่ารอด
ถึงได้บอกว่าเลเวลคนกับมันคนละเรื่องเลย
อะไรอะเอ็กคาลิเบอร์เหรอ เอ็กคาลิเบอร์
มาช่วยบ้างไหมเนี่ยมาช่วย reload ปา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 มันปามันปามันตายตาย
เจ้าต้องการมาหน้าสุด
โอ้ย โอ้
wave สองใช่ไหมนี่คือ wave สองใช่ไหม
ย นี่โหลดไม่เสร็จเลย
โอ้กระตุกกระตุกกระตุกมันวิ่งมาให้กระตุกเลย ไป
แหมปะปี้กระตุกโลกของเหมียวกับใจลินเรียกว่าอะไร
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เดาว่ากระตุกเพราะว่า frame rate ไอ้นี่ไอ้ memory จะเต็ม
อ๋อเรมเลด
memory มันเต็มมันจะกระตุกอย่างนี้แหละ อย่างที่บอกมันไม่ได้เหลือเต็มแม้ขนาดนั้น
ด่านนี้แม่งโหดแท้
จริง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 
เจบอกมันโหดแท้มันไม่โหดก็แปลกอะเจ๊เวล18อะเจ๊
อืม
แล้วเราแต่ละคนเอาอาวุธบางอันเพิ่งจะ craft เสร็จ
Corpus walkers are heading to your
เอาที่ไหนมาสู้มัน หมดเนี่ย
แต่ละคนก็ไม่ได้แรงอะไรเลือดก็ไม่ได้อัพอะไรขนาดนั้น
น้ำตอนนี้คว้าของแรงมาใช้ในคู่ในเนี่ยปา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 
ป้องกันเล็กน้อยน้อย
ฟันตูดไม่โดนด้วยต่ำ
มีอย่างเดียวที่เยอะ energy เก็บได้225
ปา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  มันเหนื่อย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 ปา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  อาจารย์บัดดี้ปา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 ตายดิตายตายตายเออตายตาย
โอ้ยติด
ปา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  ปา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 มันปามันปามัน
โอ้ยแหลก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 
ปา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  ทิ่มหัวปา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 
ต้องมี energy ที่ไหนสักแห่ง
เออ
เดี๋ยวจีเดี๋ยวเราจะไปช่วยนะ
อย่า
ต้องมี energy
โอ้ยคาลิเบอร์ไม่มาอย่างไวนะ ให้ดาบยาวจังไงคาลิเบอร์
มันใช้หอกไม่ใช่เหรอ
หอกเหรอยาวจัง
ใช้ดาบเหรอ
ไม่รู้มันหอกเกมนี้มีหอกไหมเหรอไม่รู้
มันมี
ดาบเจ๊ดาบมันคือดาบแต่เป็นดาบยาวโคตรๆเลย
อุ้ย energy
เอเนจี
ทุกคนร้องหายเลยจี้
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแบบเอเนจีหรือเปล่าเอเนจีจริงๆด้วย
ดาบยาวยาวมาก
เออยาวจริงด้วย
เลยนะครับ wave 3นี่คือ wave 3นี่คือ wave 3น้ำตาจะไหลว้าไปแล้ว ลุงนี้แม่ดาวธนูมา
ไม่เหมียววิ่งพลาดจับ
ปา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  มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เอ๊ะมันอยู่ไหน
ทุก ทุก
ไหนวะข้างหลังเหรอ อยู่ไหนเนี่ยเจอละ ปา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 ไฟฟ้าช็อตเพิ่งไปช็อตได้ไง
โอ้ยเจ๊มันบัง โอ้เขาไม่ใช่เสียงคนละมั้งนั่นน่ะ
ปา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  จะ
โอ้ยปา
พอฟันตูดหน่อย
โอ้ยเสียงดัง
โอ้โหแสงสีแบบ
โอ้ยเจ๊สู้นั้นไม่ได้หรอกที่เราเล่นเมื่อวานน่ะ
โอ้โหแม่งก็แหลกอ่ะจริงๆว่า
มีตัวสีม่วงๆด้วยอะน่ารักมาก
มันไม่ม่วงนี่มันเป็นสายฟ้าป่ะ
ตัวมันสีม่วงอะหุ่นยนต์เมื่อวานอะ ตัวสีม่วงเท้าเหลือง
เจ๊เห็นเป็นสีน้ำเงินว่ะ
อืมมีสีน้ำเงินด้วยมีสีม่วงด้วย
มีเยอะแยะ ไอ้นะจี้
เอออยู่ไหน
เดี๋ยวนั้นเลยตัวขนุน สวัสดีครับ
อันนี้มีอันนึง
ยืนมายืนซับกำแพงทำไมตรงนี้
วิ่งเลย
จะฟิงไม่บอกจะฮึบ
เออไปผ้าแล้วไอชิโกไปผ้าแล้ว นะไปผ้าแล้วนะฮะ
นี่คาริเบอร์ออกไปแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่มันอยู่เด้อ
ยังอยู่
อยู่แต่ดันอยู่ซะนิ่งเลยยืนนิ่งไว้นะนาย ยา
เรารู้แล้วทุกคน เขาหมดอาวุธไปนะฮะ
เออก็ดีนะ พอมาเข้าไปฟันพอเข้าไปตีปุ๊บเราก็ฟันแม่ง
มันจะ
ใครก็ได้ยิงยานทิ้งดี
ยิงยานทียิงยานทีจะตกแรง
เยอะเยอะเยอะมาเยอะมาเยอะ
เยอะแยะอ่ะ
อุ้ยจะบอกเมื่อกี้พุ่งเกือบบัก
คือสร้างโลกิไม่ใช่อะไรนะไม่ให้มันตีคอ สร้างตัวตีไว้
มีบอสห่วง
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ยยา อีกนาที นี่นะ อืม ไม่ตายนะ
ธนูไม่ทัน กิน
อืมอืม
ไม่ใช่ไหม ไม่
ไปให้ไวไปให้ไวแล้วไปถึงที่จุดหมาย
เออ
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
ไปก็พอ
อืม
สักพักเป็นปุ่มแม่งค้าง
ซ้ายหนึ่งค้างค้างอยู่ขวายาว
ได้ เฮ้ยจริงๆนะทำไมเลือดแม่ง90เองวะ คือแบบ ไอ้การ์ดป้องกันที่ใส่ไปอ่ะมันยังให้เห็นว่ามี600อะไรอย่างเงี้ยแต่เลือดที่แบบงง
อืม โอเคจบกันไปเจอกันดาวหน้าสวัสดีครับ
ใส่การที่ลูก